สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน <coughs> สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง <coughs> เมื่อวานนี้ก็ได้ไปถ่ายทำ MV อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น คืนนี้ก็เป็นที่ <coughs> สนุกเฮฮาจนดึก ถึงจะได้จบสิ้นสำหรับถ่าย MV เมื่อคืนนี้เพื่อประกอบกับภาพยนตร์คายอ้อของบอสโจ เพราะคายอ้อของบอสโจก็จะทำการฉายในวันที่ <coughs> 17 กรกฎาคม 68 ทุกโรง และบอสโจก็ได้มีบัตรชมภาพยนตร์คายอ้อคือบัตรแข็ง ประมาณสิ้นเดือนคงจะ <coughs> เอามาจำหน่าย ใครต้องการตั้งแต่ 1 บัตรขึ้นไป 1 บัตร 2 บัตร 3 บัตรก็สามารถซื้อได้นะครับ สำหรับบัตรแข็งของภาพยนตร์คายอ้อนะครับ และ <coughs> เสร็จจากการ MV ถ่ายทำ MV น้องก็ได้มาพักผ่อน เพราะว่าวันนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งและคณะสาวน้อยเพชรแพงก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อมาในงานบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟตะไล บั้งไฟตะไลเงินล้าน สำหรับประเพณีบ้านกุดหว้านะครับ ก็ได้จัดงานประจำปีทุกปีนะครับ สำหรับ <coughs> งานบั้งไฟตะไลเงินล้านของชาวบ้านกุดหว้า และวันนี้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีโอกาสมาทำการแสดง เพื่อให้พี่น้องชาวตำบลกุดหว้าและบริเวณใกล้เคียงมาชมคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับเย็นนี้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ